ตอนที่338เป็นเด็กแต่กลับมีลำดับอาวุโสสูงกว่า อายุของอาจารย์ฉีถือเป็นทวดของหลินซิ่วได้แล้วด้วยซ้ำหลายชายคนโตของเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วเขาในวัยชราอยู่บ้านเล่นกับหลานๆเป็นครั้งครา เดิมทีหลินซิ่วก็มีหน้าตาน่ารักอยู่แล้วทั้งยังตั้งใจร่ำเรียนวิชาแพทย์นอกจากนี้นางยังแสดงความสามารถออกมาได้ดีอีกทำให้อาจารย์ฉีรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากบัดนี้ท่าทางน้อยเนื้อต่ำใจของนางทำให้อาจารย์ฉีใจอ่อนยวบขึ้นมาทันใด ความตั้งใจเดิมของเขาคือถ้าหลินซิ่วสอบผ่านเขาจะให้หลานชายรับหลินซิ่วเป็นศิษย์เมื่อใดที่ตนเองว่างค่อยไปชี้แนะนางอยู่ข้างๆเนื่องจากตนก็อายุมากแล้วถึงอย่างไรก็มีพลังไม่เท่ากับคนหนุ่มสาวกลัวว่าตนจะสอนหลินซิ่วไม่ไหว ทว่าสถานการณ์ในตอนนี้ทำให้อาจารย์ฉีปฏิเสธไม่ลงเจ้าเด็กคนนี้นี่เหตุใดถึงขี้แยะนักเล่าข้าบอกแล้วหรือว่าจะไม่ยอมรับเจ้าเป็นศิษย์ พอหลินซิ่วได้ยินดังนั้นนางจึงรีบเอ่ยถามออกมาทันใดว่าเช่นนั้นท่านอาจารย์ยอมรับข้าเป็นศิษย์แล้วอย่างนั้นหรือ อาจารย์ฉีพยักหน้าอย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออกต่อไปหากเจ้าไม่ตั้งใจเรียนข้าจะลงโทษเจ้าเข้าใจหรือไม่ หลินซิ่วหัวเราะออกมาทันใด จากนั้นนางก็ทำการคันว่าอาจารย์ฉีอีก3คราท่านอาจารย์ศิษย์จะตั้งใจร่ำเรียนวิชาแพทย์อย่างแน่นอนศิษย์จะต้องเป็นหมอเทวดาเหมือนอย่างท่านอาจารย์ให้ได้เจ้ากะ พออาจารย์ฉีได้ยินดังนั้นเขาก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมาทันใดและไม่สนว่าการฝากตัวเป็นศิษย์ครานี้จะถูกขนบธรรมเนียมหรือไม่เพราะไม่ว่าอย่างไรเขาก็รับนางเป็นศิษย์แล้ว อาจารย์ฉีหันหน้าไปเอ่ยกับฉีไห่ที่ติดตามอยู่ข้างกายของเขาว่าไปเจ้าไปเรียกพวกศิษย์ไม่ได้เรื่องของลูกหลานข้ามาสักหน่อยให้พวกเขาได้มาพบศิษย์คนเล็กของข้าสักหน่อย ฉีไห่รีบไปจัดการตามคำสั่งเพียงไม่นานเขาก็เรียกคนที่อาจารย์ฉีต้องการพบมาทั้งหมด ร้านขายยาไปเฉาถังเป็นกิจการของตระกูลฉี ตระกูลฉีสืบทอดทักษะทางการแพทย์มาช้านานมีประวัติศาสตร์หลายร้อยปีแล้วบัดนี้มีสาขาต่างๆกระจายอยู่ทั่วทั้งมณฑลไหวหยางแม้แต่ในเมืองหลวงก็มีสาขาเช่นเดียวกัน ส่วนทายาทของอาจารย์ฉีล้วนเป็นแพทย์ทั้งหมดส่วนใหญ่จะกระจายตัวไปตามสาขาต่างๆมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ประจำการอยู่สาขาใหญ่เมืองชิงโจว ทายาทไม่กี่คนนี้ต่างก็มีสิทธิ์เป็นของตนเอง ดังนั้นคนที่เดินเข้ามาจึงเป็นคนกลุ่มใหญ่ คนกลุ่มนี้มีอายุแตกต่างกันออกไปทั้งยังมีลำดับอาวุโสต่างกันอีกด้วย ผู้ที่อายุมากที่สุดมีอายุกว่า60ปีบางคนเป็นศิษย์ของอาจารย์ฉีโดยตรงบางคนเป็นศิษย์ของบุตรชายของเขาผู้ที่อายุน้อยที่สุดมีอายุเพียง20ปีเท่านั้นและยังมีบางคนเป็นศิษย์ของหลานชายหรือศิษย์ของเหลนชายของเขา อาจารย์ฉีมองคนกลุ่มใหญ่ด้วยสายตาไม่สบอารมณ์จากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าถอยออกไปหน่อยจะเข้ามาใกล้เพียงนี้เพราะเหตุอันใดกัน ฝูงชนรีบถอยหลังออกไปสองก้าว อาจารย์ฉีก็ลุกขึ้นยืนพลางจับมือของหลินซิ่วเอาไว้จากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าแม่นางน้อยผู้นี้มีนามว่าหลินซิ่วเมื่อครู่นางเพิ่งจะผ่านบททดสอบของข้า หลานชายที่อาจารย์ฉีคิดจะให้เขารับหลินซิ่วเป็นศิษย์รีบก้าวเท้าออกมาทว่าสุดท้ายกลับถูกอาจารย์ฉีถลึงตาใส่จนต้องถอยเท้ากลับไปเจ้าจะออกมาเพื่อเหตุใดข้ายังไม่ได้เรียกเจ้า หลานชายของอาจารย์ฉีถอยหลังกลับไปด้วยสีหน้าเขินอาย หลินรวนที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นแล้วอยากจะหัวเราะออกมาทว่านางต้องพยายามสะกดกลั้นเอาไว้ ทันใดนั้นอาจารย์ฉีก็เอ่ยออกมาเสียงดังเมื่อครู่ข้ารับแม่นางน้อยผู้นี้เป็นศิษย์แล้วต่อไปนางจะเป็นศิษย์สายตรงของข้าสาเหตุที่เรียกพวกเจ้ามาคือต้องการให้พวกเจ้าได้พบกับอาจารย์ป้าอาจารย์อาผู้ที่ลำดับอาวุโสเสมอกันเพียงเข้ามาทักทายนางก็พอ ส่วนผู้ที่มีลำดับอาวุโสต่ำกว่ารีบเข้ามาคารวะนางเสีย ทันใดนั้นศิษย์ที่ไม่ใช่ศิษย์สายตรงของอาจารย์ฉีก็นิ่งค้างกลายเป็นหินทันใดพวกเขาต่างจ้องมองไปที่แม่นางน้อยซึ่งสูงเท่าเอวของอาจารย์ฉีด้วยสายตาว่างเปล่า บัดนี้พวกเขาแต่ละคนต่างก็ทำตัวไม่ถูก ในบรรดาพวกเขาแม้แต่คนที่อายุน้อยที่สุดก็ยังมีอายุมากกว่าหลินซิ่วแต่พวกเขากลับต้องคานว่านางแบบนี้มันจะไม่ หลินรวนกวาดสายตามองสถานการณ์โดยรอบจากนั้นก็เอ่ยออกมาว่าอาจารย์ฉีแม้ว่าหลินซิ่วจะเป็นศิษย์ของท่านลำดับอาวุโสสูงกว่าทว่าท้ายที่สุดแล้วนางก็เป็นเพียงเด็กคนหนึ่งเท่านั้น นางรับการคารวะไม่ไหวหรอกเจ้ากะเช่นนั้นนางจะอายุสั้นเอานะเจ้ากะ ฉีไห่เอ่ยเสริมอยู่ด้านข้างในท่านแม่นางหลินซิ่วอายุยังน้อยให้รับการคารวะเช่นนี้เกรงว่าจะไม่เหมาะสมเพียงให้คุณชายรองภาษิตทั้งหลายทักทายนางอย่างเรียบง่ายก็พอแล้วขอรับ อาจารย์ฉีกรุ่นคิดชั่วครู่จากนั้นถึงได้พยักหน้ารับเอาเช่นนั้นก็ได้แต่ข้าจะถือว่าทุกคนทำผิดต่อสิทธิ์ของข้า ทุกคน อาจารย์ฉีเป็นบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในร้านขายยาไปเฉาถังคำเอ่ยของเขาไม่มีผู้ใดกล้าขัดดังนั้นภายใต้การนำของหลานชายคนที่สองของอาจารย์ฉีทุกคนจึงพากันโค้งคารวะให้แก่หลินซิ่ว อาจารย์ป้า อาจารย์อา สุดท้ายหลินซิ่วก็ยังเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งเท่านั้นแม้ว่าจะเคยเผชิญโลกภายนอกกับหลินหรวนมาบ้างทว่าฉากนี้ยิ่งใหญ่อลังการจนเกินไป นางค่อนข้างตื่นตกใจไม่น้อย โชคดีที่ฉีไห่เป็นคนฉลาดเขารีบกล่าวว่าแม่นางหลินซิ่วรับการคารวะแล้วทุกคนรีบลุกขึ้นมาเถิด อาจารย์ฉีลูบเคราด้วยความพึงพอใจจากนั้นก็โบกมือให้ทุกคนเอาละในเมื่อได้พบหน้ากันแล้วหลินซิ่วยังเยาว์จงจดจำพวกเจ้าในคราเดียวไม่หมดต่อไปในภายภาคหน้ายังมีเวลาอีกมากพวกเจ้ากลับไปทำงานของตนเองต่อเถิด หลังจากไล่คนกลุ่มนั้นออกไปแล้วอาจารย์ฉีจึงหันหน้ามาเอ่ยกับหลินหรวนว่าในเมื่อหลินซิ่วเป็นศิษย์ของข้าแล้วต่อไปก็ให้นางมาอยู่ข้างกายของข้าก็แล้วกัน ส่วนเจ้าให้คนนำเอาเสื้อผ้าอาภรณ์แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของนางมาส่งที่นี่เสียต่อไปข้าจะสั่งสอนนางด้วยตนเอง หลินหรวนคาดไม่ถึงว่าหลังจากฝากตัวเป็นศิษย์แล้ว นางต้องแยกจากหลินซิ่ว ดังนั้นภายในใจจึงรู้สึกไม่ยินยอมเท่าใดนักอาจารย์ฉีหลินซิ่วยังเยาว์และไม่เคยออกจากบ้านมาก่อน นาง อาจารย์ฉีก้มหน้าลงถามหลินซิ่วทันใดศิษย์เอ๋ยเจ้ายินดีที่จะมาอยู่กับอาจารย์หรือไม่ หลินซิ่วเงยหน้าขึ้นมองหลินหรวนจากนั้นก็หันหน้าไปมองอาจารย์ฉีด้วยสีหน้าสับสนทว่าสุดท้ายนางก็พยักหน้าอย่างหนักแน่นศิษย์ยินดีเจ้ากะ อาจารย์ฉีเลิกคิ้วขึ้นอย่างได้ใจเจ้าไม่มีบ้านในเมืองชิงโจวหากจะให้หลินซิ่วอยู่ที่เรือนด้านหลังของร้านชวินเว่ยจี้เห็นว่าคงไม่ได้ที่นั่นเป็นสถานที่ทำการค้าหากต้องการจะอยู่อย่างสงบคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน อีกอย่างก็อยู่ไกลจากร้านขายยาไปเฉาถังไม่น้อยหากไปกลับต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก สู้เอาเวลาเหล่านั้นไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าหรือเจ้าวางใจเถิดข้ามีสาวใช้เป็นกองข้าไม่ทำให้นางต้องน้อยเนื้อต่ำใจเป็นแน่ หลังจากเอ่ยจบเขาจึงหันหน้าไปสั่งให้ฉีไห่เรียกสาวใช้เข้ามาทันใด จากนั้นก็ยกพวกนางให้แก่หลินซิ่วศิษย์เอ๋ยพวกนางไม่ได้มีอายุมากไปกว่าเจ้าสักเท่าใดนักทว่าพวกนางเข้าใจเรื่องสมุนไพรไม่น้อยต่อไปให้พวกนางคอยติดตามเจ้าเป็นผู้ช่วยของเจ้าก็แล้วกัน หลินซิ่วรีบโค้งคานวะ อาจารย์ฉีเห็นหลินหร่วนยังทำใจไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงเอ่ยออกมาว่าพวกเจ้าสองพี่น้องสนทนากันไปก่อนข้าจะให้คนเตรียมห้องไว้ให้หลินซิ่ว หลังจากอาจารย์ฉีเดินออกไปแล้วหลินหร่วนจึงดึงตัวหลินซิ่วเข้ามาสอบถามหลินซิ่วเหตุใดเจ้าถึงยอมอยู่ต่อหรือหากเจ้าอยู่ที่นี่ต่อไปหากเจ้าอยากจะเจอข้าคงไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว หลินซิ่วมุ้ยปากดวงตาเริ่มแดงก่ำทันใดนั้นนางก็โผล่เข้าไปกอดหลินหร่วนท่านพี่ข้าทำผิดใช่หรือไม่ หลินหร่วนลูบผมของนางข้าไม่ได้บอกว่าเจ้าทำผิดข้าแค่ไม่อยากอยู่ห่างจากเจ้าก็เท่านั้น หลินซิ่วกอดนางเอาไว้แน่นท่านพี่ต่อไปข้าจะกลับไปหาท่านบ่อยๆที่ข้าตัดสินใจอยู่กับท่านอาจารย์เพราะข้าอยากเรียนรู้สิ่งต่างๆให้มากขึ้น แท้ที่จริงตอนที่หลินหร่วนเริ่มยุ่งกับงานนางอยู่กับหลินซิ่วน้อยมาก หลังจากที่นางเปิดร้านชวินเว่ยจี้สาขาเมืองชิงโจวเวลาที่นางมีให้หลินซิ่วก็เริ่มลดน้อยลงแต่หากหลินซิ่วอยู่ที่บ้านนางมีท่านพ่อกับสาวใช้ที่คุ้นหน้าคอยดูแลอยู่ตลอดกลับไปเมื่อใดก็ได้พบแม้ว่าจะไม่ได้พบกันนานเพียงไหนก็ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วง แต่หากนางย้ายมาอาศัยอยู่ในร้านขายยาไปเฉาถังเวลาอยากพบนางก็คงจะไม่สะดวกเหมือนเดิมแล้วเช่นนี้จะให้หลินหร่วนทำใจได้อย่างไรเล่า เพียงแค่คิดหลินหร่วนก็รู้สึกทรมานใจมากแล้ว